I swear to God, man, I'ma make it soon. Silence all the haters as they see us making moves. I do what I want, so I got nothing to prove. Staying motivated, teaching others what to do. I'm staying focused, my mind is open. They start to notice that I'm in motion. There is no potion, you're not just chosen. It takes devotion to stay composed, man. Never stop, never stop, there ain't no
โดนโกงอีกแล้วฟังก่อนถ้าไม่อยากโดนโกงขอแนะนำเพจซื้อขายรหัสเกม RoV ที่มียอดไลค์มากกว่า 100,000 คน เปิดบริการขายเกมมานานกว่า 8 ปีเครดิตดีไม่มีโกง และเพจเปิดบริการตลอด 24 ชั่วโมง เพจนี้เลยครับแอดมินต้น TP7 ขายดีเกม RoV มี ID ได้จำนวนมากเริ่มต้นเพียง 50 บาทเท่านั้น ID โหด rank สูงมีให้เลือกมากมาย ใครที่ต้องการรหัสเกม RoV โหดราคาไม่แพงต้องเพจนี้เลยครับจะทิ้งลิงก์เพจไว้ใต้คลิปนี้นะครับผมสำหรับใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกม RoV ราคาถูกได้คูปองคุ้มๆ แนะนำร้านนี้เลยครับ ร้าน Melo Top Up ร้านนี้รับเติมเกม RoV แล้วก็เกมอื่นๆอีกมากมาย ใช้เพียง Open ID ในการเติมเท่านั้น เติมไว เติมถูกปลอดภัยแน่นอน ใครที่สนใจสามารถคลิกลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ หรือถ้าใครสะดวกทางไลน์ก็สามารถแอดไลน์ไปได้เลยนะครับแอด Melo Top Up อย่าลืมใส่แอดนำหน้าด้วยนะครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Best Ryouta Channel นะครับผม วันนี้เราก็มาอยู่กับฮีโร่ยอนกันนะครับทุกคนแต่เกมนี้จะเป็นคอมโบยอนซิปนะครับผมเป็นคอมโบที่โคตรโหดโคตรตึงโคตรแบกเลยนะครับคอมโบนี้แบกจริงนะครับผมยอนซิปทำไมมาถึงแบกนะครับยอนอย่างที่ทุกคนรู้นะครับเป็นตัวที่ยิงโคตรแรงเลยนะครับ passive ลูดทีครึ่งหลอดหรือบางทีเนี่ยแทบจะหมดหลอดเลยนะครับมันเป็นตัวที่มี damage เยอะมากๆ แต่ว่าเป็นตัวขาตายนะครับเราก็เลยต้องการซิปเนี่ยมาคอยช่วยให้ยอนเนี่ยมันอยู่ตำแหน่งที่ปลอดภัย หรือว่ายอนมันอยู่ตำแหน่งที่ไม่ปลอดภัยซิปก็สามารถอมยอนออกมาได้นะครับผมคนหนึงเป็นคน save คนหนึงเป็น damage นะครับผมมันก็เลยเป็นคอมโบที่โหดมากๆเลยนะครับแต่ยอนเนี่ยในช่วงต้นเกมเนี่ยมันจะไม่ค่อยเก่งสักเท่าไหร่นะครับมันจะไปเก่งช่วงกลางเกมถึง late game late game ที่เก่งมากๆเลยนะครับก็ต้องอดทนหน่อยนะครับแต่ว่าผมมีเซตแนะนำนะครับให้เก่งตั้งแต่ต้นเกมได้เลยนะครับผมก็เป็นและนี่ก็จะเป็นเซตไอเทม rune พลังแฝงที่ผมใช้ในเกมนี้นะครับสำหรับเซตไอเทมก็จะเป็นเซต damage ล้วนเลยไม่ออกก่อเกิดนะครับเพราะว่าเรามีซิปคอย save นะครับผมส่วนพลังแฝงเนี่ยไม่ค่อยมีคนใช้เลยนะครับถ้าที่ผมดูใน top 100เนี่ยใช้พลังแฝงเงินกันหมดเลยทำไมพลังแฝงนี้ถึงดีกว่าพลังแฝงเงินนะครับผมจะบอกก่อนนะครับว่าพลังแฝงเงินเนี่ยเราเล่นไป 10 นาทีนะครับผมเราได้เงินจากพลังแฝงเงินเนี่ยมาประมาณ 300 นะครับ300เนี่ยก็คือไอเทมเล็กชิ้นเดียวอ่ะอย่างเช่นสมมุติถ้าเราไปซื้อดาบอ่ะดาบ 250 นะครับบวก damage มา 25 แค่นี้เลยนะครับเล่นมา 10 นาทีเพื่อจะมาซื้อดาบ 250 เหรอทุกคนลองคิดดูนะครับเราจะยังใช้พลังแฝงนั้นต่อเหรอก็ไม่ใช้นะครับผมก็มาใช้พลังแฝงนี้นะครับ Devil Awakening นะครับพลังแฝงนี้ดียังไงนะครับถ้าเราใช้ ulti นะครับผม skill 1กับ skill 2ยอนจะ cooldown ไวถ้า skill 1กับ skill 2ยอน cooldown ไว ยอนมันก็จะรัวขึ้นยังไงล่ะครับผม passive ยอนมันก็จะติดเร็วขึ้นไงเพราะว่ายอนมันใช้ skill เนี่ยมันจะได้ passive เลยนะครับผม fight หนึ่งเนี่ย combo ชุดหนึ่งเนี่ยเรามีโอกาสยิง passive ยอนแบบรัวๆ5ครั้งเลยนะครับก็คือใช้1หรือ2ก่อนก็ได้1ยิง2ยิงกด ulti นะครับ cooldown 1กับ2มากด1กด2ยิงใหม่นะครับผมมันจะได้ประมาณ5เซตเลยนะครับผมก็จะโหดมากๆนะครับก็ลองเอาไปเล่นดูได้นะครับส่วน rune เนี่ยก็เป็น rune Rampage เลยนะครับผมเอาแบบคริกันแบบแรงๆจุกๆกันไปเลยนะครับก็ประมาณนี้นะในส่วนของเซต item rune พลังแฝงนะครับก่อนจะเข้าไปรับชมในตัวเกมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดสั่นกระดิ่งไว้ด้วยนะเวลาที่ผมลงคลิปอะไรใหม่ทุกคนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมเนาะแล้วก็ตอนนี้นะครับผมได้ทำการ stream อยู่ที่เพจ Best Ryouta นะครับผมไปติดตามกันได้นะครับ stream ตอน 4 โมงถึง 1 ทุ่มนะครับของทุกวันเลยนะครับผมเข้าไปพูดคุยเข้าไปทักทายหรือเข้าไปเล่นกันได้นะครับก็ฝากด้วยนะครับโอเคถ้าพร้อมแล้วเนี่ยก็ไปรับชมความสนุกกันในตัวเกมเลยครับผม โอเคครับยินดีต้อนรับเข้ามาสู่ในตัวเกมกันนะครับผมวันนี้ผมก็จะมาแนะนำแนวทางการเล่นยอนใน patch ล่าสุดนี้นะครับแต่เกมนี้ก็จะมา combo กับซิปนะครับผมก็เป็นยอนซิปนะครับ combo นรกแตกนะครับผม combo นี้ผมบอกเลยนะว่า โหดมากนะครับถ้าเกิดจะมาหยุด combo นี้ก็คือแบบต้องมากระทืบเลนยอนบ่อยๆนะครับมา stomp เลนยอนบ่อยๆนะครับมาลุมยอนอ่ะอย่าให้มันได้ฟาร์มนะครับผมต่อให้ซิปมันจะอมไปได้เนี่ยก็คือ ยังไงเนี่ยมันก็หาที่ฟาร์มยากนะครับเพราะว่าเรามาเล่นเลนเนี่ยบ่อยนะครับอย่าปล่อยให้ยอนเนี่ยมันเกิดจนเกินไปนะครับถ้าเกิดเจอ combo นี้นะครับผมเพราะว่าพอมันเกิดเนี่ยหยุดยากโคตรๆนะครับ โอเคมาถึงเนี่ยต้นเกมก็ยังไม่มีอะไรมากครับผมก็ฟาร์มไปก่อนนะครับ อุ้ยโดนดึงก็ไม่เป็นไรครับผมชิวๆผมก็ยืนตีแบบชิวๆแล้วก็ปลูดเข้าไปตอนนี้ก็ยังรูดไม่แรงนะครับผมก็ยังรูดแบบทีละแบบ90อยู่นะครับเดี๋ยวเราของนิดนึงนะครับผมพอมีของเนี่ยก็คือแบบโอ้โหรูดร้องอะผมบอกเลย ไม่อะไรอ่ะเอ้าอย่างนี้คู่กันอย่างนี้คือแบบโคตรเจ็บนะครับผมเนี่ย แล้วที่มันเจ็บจริงๆเนี่ยก็คือตอนที่มันลิงก์นะครับเนี่ยมันลิงก์กันอย่างเงี้ยแล้วเราแบบถ้ายิงโดน2ตัวนะครับผมโอ้โห damage แชร์กันแบบทะลักอ่ะ เฮ้ยกด sprint เลยทุกคนตื่นเต้นไปหน่อยนะลาวิวยังไม่ได้มีอะไรเกิดขึ้นนะกลัวตายขนาดนี้นะฮะโดนไป แชร์ไปดิโหแชร์4หมีเกียวเข้าไปนะช็อตนี้ <laughs> กลับบ้านนะครับผม แชร์กันไปเมื่อกี้ที่ก็เอาไปคนละ500อ่ะทุกคนโอเคผมต้องออกเป็นดาบคิก่อนนะครับผม ดาบคิมาเราก็จะโหดนะครับเพราะว่าเราเอา rune Rampage มาด้วยนะครับผม ก็แบบเน้นแบบยิงแรงๆเลยนะครับ damage จัดๆไปเลย เอายังไงแพนด้าแพนด้าจะเวทเหรอ ดักแบบก็ได้นะ ไม่ได้นะผมไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะครับ ก็ Impact เรายังไม่ค่อยมีนะครับผมก็พยายามฟาร์มไปก่อนนะครับผมจะอัพเป็น skill 1นำนะครับเพราะว่า skill 1เนี่ยมันโดน creep ด้วยนะครับแต่ว่า skill 2มันไม่โดน creep นะครับผมก็เลยไม่อัพนะครับ skill 1มันช่วยฟาร์มได้ลูด2ยิงเข้าไป ยิงกันตีอีกโอ้โหเอาแบบลูดๆเอาแบบลูดๆกันไปแต่แบบ mana หมดดิครับผมจังหวะเนี้ย mana ไม่ค่อยจะมีอะดิ ไม่ค่อยจะมีแต่ก็ยังมีใจสู้แต่ก็ยังมีใจสู้เพนเข้ามาเอายังไงยิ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 งเข้าไปเรียบร้อย assist เข้าไป5นะครับผมช็อตนี้ถ้าเกิดเปลี่ยน assist มาเป็น kill นี่โอ้โหแป๊บเดียวผมจะดาบขี่แล้วเนี่ยทุกคน ผมว่าปล่อยไอ้บูตัวเนี้ย มันรีว่ะทุกคน เราจะฝืนตีก็ไม่ไหวนะครับ กลับมาเถอะเพื่อน mana ผมหมดแล้วตอนเนี้ย ซิปคนนี้ก็เป็นพี่ผมเองนะครับผมไม่ใช่ซิปตาม rank นะครับถ้าคือมันก็เลยแบบจะค่อนข้างเล่นกันเข้าขากันนิดนึงนะครับเพราะว่าเล่นด้วยกันบ่อยนะครับผม รีบมาเคลียร์เลนนะครับผมตรงนี้น่าจะมีคนนะครับผม โรยออนยกมาตึ้มซิปอมผมนะครับก็ชิวๆซิปอมมันก็ชิวๆนะครับผม เราก็ไม่โดน damage นะครับเราก็ให้ซิปโดน damage ไปโอ้โหสบายใจ แล้วก็แบบ skill แบบเคลียร์ห่างๆอุ้ย เกือบสุดไปกินที่สุดปลายพอดีนะครับยังไงอะมาดิก็มาดิเอาหรือเปล่าโรยออน เข้ามาได้นะ พร้อมใส่นะครับผมไม่กลัวนะ เนี่ยคือถ้าเรามีซิปอย่างนี้คือเราสามารถเล่นแบบตำแหน่งลึกอย่างนี้ได้เลยนะเนี่ยยิงไปเลย มาดิทำไมอะมาดิ ก็มาดิครับก็มาดิครับลิงก์กันแล้วไง ลิงก์กันแล้วก็ ยิง ยิงลูดเข้าไปเดี๋ยวครับโอ้โหกิ้งสองอย่างนี้ก็ยิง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 เข้าไปยิงเข้าไปเรียบร้อยเอาอีกแก๊กอีก เอาแก๊กอีกนี่ไงเป็นไงล่ะแก๊กลงไปนอนยิ้มดิเจอ combo ผมก็ไป หยุดไม่อยู่อะเด โรลอนทำอะไรอยู่ตรงนี้ชาร์จบอลมานะครับผมคราวนี้ก็ปึบปึบซิปก็อมผมแบบฟินฟินแล้วก็ออกมายิงแล้วออกมาลูด ulti เข้าไปยิงเข้าไปโอ้โหวิ่งกันหูตาเหลือก ยิง ไม่ถึงแพนด้าเข้าไปว่ะแพนด้ายังไงแพนด้าเหมือนจะหิวนะครับแพนด้าเหมือนจะหิว <laughs> ไม่รอดนะครับผม งัวเงียอยู่ในป้อมนะฮะ กลับบ้านก่อนแล้วกันนะครับ mana ไม่ค่อยจะมีนะครับเอ้ยไม่เป็นไรผมไม่กลับดีกว่า กด recovery ไปนะครับผมแล้วก็ไปเก็บเลือดพยาบาลหลังป้อมนะครับก็ไม่ต้องกลับบ้านนะครับผมแบบชิวๆ อยู่แบบชิวๆอะไรแก๊กจะทำอะไรล่ะแก๊ก ไม่ให้หรอกนะ ตอนนี้เงินก็โอเคนะครับผมการเงินก็ถือว่าใช้ได้นะครับเราต้องการเงินอีกแค่500ประมาณ400กว่าบาทนะครับ500แหละ ตีไปกลมๆก็500นะครับผมเพื่อจะได้ดาบคินะครับ ไอเทมสุด god นะครับผมอู้ตอนนี้ก็เริ่มยิงแรงโอ้โหซิปตัน2อีกแล้วนะครับผมช็อตนี้โอ้ยโรลิออนมาผมก็กระโดดโยกไปดิครับผมกระโดดไปดิกระโดดไปยิงกระโดดเอาปืนไปฟาดเอาธนูเข้าไปฟาดหน้าแล้วก็ยิงโอเค เนี่ยแหละยอนนักบูนะครับผมมันจำเป็นต้องยืนข้างหลังนะครับผมก็ยิงข้างหน้ากันไปเลยเอาแบบวัดกันไปเลยนะครับ Triple kill ไปดีครับช็อตนี้โอ้โห อย่างเฟี้ยวยอนซิปนะครับ เอายังไง ตีบ้านดิครับผม5 นาทีแล้วเรารออะไร เราก็ซัดดิยิงเข้าไปรีบยิงรีบกลับนะครับผมเดี๋ยวโดนนะครับ <laughs> คิวเลนว่ะไอคิวเลนมาก็โดนเกาะซิปเข้าไปดิแล้วก็ซิปก็ตันแล้วผมก็ยืนเป็นป้อมอุ้ย อมออกไปจากตรงนี้ทีเฮ้ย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 ใจเย็นใจเย็นใจเย็นเย็น ใจเย็นเย็นเราวิ่งแบบอย่าตื่นตระหนกอย่าตื่นตระหนก ยังไงอะมาดิเอาสู้นะเฮ้ยใจเย็นเฮ้ยรอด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  ป้อมนี้เอ้ยแบตมาเตือนอะไรตอนนี้อ๋อยังไม่ตายยังไม่ตายโอเคฉันยังอยู่ฉันยังหายใจแต่โรลออนมาข้างหลังช็อตนี้ มอบแล้วกันทั้งหน้าทั้งหลังอย่างนี้ก็คือเอาไปเหอะ ให้นะครับ <laughs> เอา dark ไหมเอา dark สักหน่อยปะ ยิง dark สักหน่อยดีกว่า ยิงเข้าไป ยิงเข้าไปแพนด้าเอาหน่อยตีเข้าไปตีแล้วยิงยิงโอเค เอากลางปะซิปอมผมแล้วยังไงต่อ ไปปะ ไปดิครับผมจังหวะนี้ บูเข้าไปบูเรียกว่าเข้าไปบูเข้าไปบูอุ้ยเข้าไปเสิร์ฟถึงที่ <laughs> ลาวิบอกอะไรวะ มาขนาดนี้เหรอเพื่อนเล่นไม่เกรงกลัวบ้านเราเลยนะ คิวเลนยังไงอะ ผมก็ยิงไปก่อนหนึ่งทียิงขู่เอา buff มาเอา buff มายิงตรงนี้สวยครับ งานนี้จะจัด งานนี้จะจัดลูดเข้าไป ลูดแบบโคตรเจ็บๆเอาตัวเมื่อกี้ก็ ลูดเข้าไปเอาตายนะ หนึ่งซูมเป๊ะเข้าหัว <laughs> ลากหัวคมๆไปครับช็อตนี้ สลิสติงต่อเลยนะครับผม สลิสติงนี่ก็ทำให้เราแบบขี้บ่อยแล้วก็เดินเร็วยิงเร็วนะครับผมแล้วก็ต้านสถานะมาด้วยนะครับถ้าเกิดเรายิงติดขี้นะครับผมก็เป็นไอเทมที่ดีมากๆสำหรับยอนสาย rampage อย่างนี้นะครับ ก็มีซิปนี่ก็คือมันสบายจริงๆเนาะด้วยแบบคือเราเล่นแบบห้าวได้เลยแบบเราไม่ต้องกลัวตายได้เลยเนี่ยแบบยืนแบบลุยได้เลยเนี่ยมาดิก็มาดิโรยออนมายังไงผมก็ flick ออกดิครับผมตอนนี้เราเสีย flick แล้วนะแล้วโรยออนเข้ามาผมก็ลูดหน้าเสียผมก็ <laughs> ตายกันไปตายโอ้โหลูดโคตรแรงเลยว่ะทุกคนไอเพมันมายังไงผมไม่เห็นวงที่พื้นเลยวะ โอ้โหมันผมว่ามันโปรแล้วเฮ้ยผมไม่เห็นวงที่พื้นจริงนะคือมีใครเห็นปะผมก็ได้ลงมานะตายเลย โอ้โหอะไรวะ พากันไปตีคีปครับผม มังกรปะล่ะ เคลียร์บนก่อนก็ได้แล้วค่อยเอามังกรนะครับผมตีตีตี อุ๊ย ยุ่งละ แก๊กมาว่ะทุกคน พี่มา พี่ใหญ่มา เอาผมออกไปจากตรงนี้ทีโดนดูดนะครับ ลงมาผลักเพนออกไปแล้วก็ยิงลูกสองยิงอีกยิงอีกคิวเลนมาแล้วก็ยิงอีกยิงยิงเข้าไปเรียบร้อยโอ้โห นี่มันป้อมเดินได้ชัดๆนะครับผม มันยิงแรงเกินไปว่ะทุกคนยิงแรงมากเลยนะครับแรงจริงอะแรงจริงจังเลยอะ ดูดิดูดิโอ้โห skill อย่างไวเนี่ยถ้าเกิดมีบูนะผมบอกเลยสุดจัด ถ้าเกิดผมได้บูมานะ เรื่องเกิดอะผมบอกเลย แพนด้าเราไปแล้วว่าจบบ้านไปทุกคน <laughs> ไปเอาบูดีกว่านะอยากได้บูมาใช้แพนด้านี่น่าจะไม่ใช้บูนะครับผมก็ขอเลยแล้วกันแพนด้า ถือว่าบูนี้เราขออุ้ยผมเพิ่งเห็นสกอร์ว่ะทุกคนทีมเราฆ่าไป30นะครับผมนี่ฆ่า11 assist 12ส่วนร่วมไปแล้ว23ตัวนะครับผม <laughs> อย่างเดือดเดือดจริง2 buff ไปเลยเด็ชิวๆ2 buff แบบชิวๆยอนนี่ตี object โคตรง่ายนะครับมันรูดแรงจัด ดูดิแป๊บเดียว skill 1แบบใช้แบบไวๆเลยนะครับผม แล้วยิ่งเราเอาพลังแฝง Devil มาด้วยเนี่ยคือ skill 1กับ skill 2นี่ cooldown โคตรเร็วนะครับถ้าเกิดเราใช้ ulti นะครับ แพนด้าเข้าไปนะครับหลุยๆเข้าไปโดนดึงนะครับผมตามไปรูดปลืด แล้วก็ปลืดอีกหนึ่งทีแล้วก็ยิงยิงเรียบร้อยเอาไป2ปืดก็แบบจะล่วงแล้วนะครับตัวสั่น <laughs> แก๊กนี่นะผมคิดว่าคือน่าจะ3ปืดล่วงนะครับ เอาดิมาดิอยากโดนปืดป่ะ ยิงเช็คไปหน่อยหนึ่งทีไม่เจอใครนะครับเราก็ปืดป้อมไปเลย โอเคสวยครับผม เพนอยู่ข้างบนนะเราไม่สนใจ เราตอนนี้คือมันจบได้แล้วนะแต่ผมยังไม่จบไง ผมเนี่ยคืออยากได้ดาบแดงอ่ะผมอยากเห็น damage ดาบแดงอ่ะมาดิคิวเลนมา <laughs> หายเอาไป2ปืดหัวหลุดไปเลย รอก่อนแล้วกันเพื่อนๆรอดาบแดงแล้วก่อนนะผมยังไม่ไปตีนะครับผม ดาบแดงนิดนึงอยากเห็น damage อ่ะอยากแบบลูดทีแบบ ครึ่งหลอดหรือลูดทีตายก็จะมีป่ะ ไม่น่ามีนะถ้าลูดทีเราตายนี่คือโหดจัดนะครับ หาก่อนหาดาบแดงก่อนนะครับผม ตอนนี้เราต้องการเงินอุ๊ยอะไร ไม่สนใจโอ้โหลูดทีคลิปจะหมดกองนะครับ <laughs> ลูดแรงเกินไปมุ้ยอ่ะ ยอนซิปนี่คือ combo มหาโหดจริงๆนะครับผม มันจะทำให้ยอนเนี่ยกล้าเล่นได้มากขึ้นนะครับยอนมันจะยืนหน้าได้ไปยิงได้อะแล้วก็แบบแค่รอซิปอมนะครับโอ้โหแก๊กโดนเข้าไป จะร้องไห้เอาดิจะร้องไห้เอาดิแก๊กเอาคิวเลนเข้ามาดิมาดิผมซัดเลยนะผมไม่กลัวนะคิวเลนนะ เอาไปดิ <laughs> สองปืดล่วงสองปืดหายไปเลยนะครับอุ้ยเพนมาดิมาดิมาดิ ซิปอมซิปกิ้งผมออกมายิงเรียบร้อยไหมล่ะเอาตายนะครับผมลงไปนอนยิ้ม ยังไม่จบอ่ะยังไม่จบยังไม่จบยังไม่จบอย่าเพิ่งจบ <laughs> อย่าเพิ่งจบขอดาบแดงแป๊บใกล้ได้แล้วใกล้ได้แล้ว นี่ไงคลิปกองนี้ผมว่าเราน่าจะได้ดาบแดงนะ แล้วก็จะมีคนเกิดมีอีก2คนนะครับผมก็น่าจะรูดอีก2คนนั้นดูนะครับผม ยังไม่ได้กว่าวะ โอเคดาบแดงมาแล้วนะครับ ปืดไปโอ้โห อีกหนึ่งปืดโอ้โหสองปืดล่วงปืดอีกโอ้โหโคตรแรง โหแรงจริง <laughs> โอเคโหโคตรแรงนะครับผมยอนนะแล้วเล่นคู่กับซิปนะผมบอกเลยโคตรโหดโคตรอันตรายนะครับ <laughs> และ damage ที่ทำไปทั้งหมดก็ 41% นะครับรับ damage ไป 19% ก็ถือว่า รับก็ไม่ได้เยอะนะครับผมแต่ทำ damage เยอะมากเลยนะครับผมก็ลองเอาไปเล่นดูได้นะครับสำหรับ combo ยอนซิปนะครับผมมีเพื่อนก็ชวนเพื่อนกันไป2คนเนี่ยก็กดเลยยอนซิปนะครับถ้าเกิดซิปมันหลุดนะครับผมก็ลองเล่นดูนะครับผมมันโคตรจะแบก rank เลยนะครับผมก็ฝากไปด้วยนะครับถ้าใครชอบคอนเทนต์ดีๆแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมบ๊ายบายครับ